กล่าวถวายรายงานแก่ผู้เป็นประธาน ขอนิมนต์
กราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระศรีสุทธิพงษ์เจ้าคณะอำเภอลาดยาว พระมหาเถระทุกรูปที่เคารพอย่างสูง ด้วยแม่กองธรรมสนามหลวงกำหนดให้มีการสอบธรรมสนามหลวงประจำปี พุทธศักราช 2568 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 4 ตุลา พุทธศักราช 2568 ตรงกับขึ้น 9 ค่ำ 10 ค่ำ 11 ค่ำ 12 ค่ำ เดือน 11 เป็นเวลา 4 วัน โดยเริ่มทำการสอบธรรมสนามหลวงตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา เป็นต้นไปจนถึงเวลา 14 นาฬิกา เป็นต้นไปนั้นในการสอบธรรมสนามหลวงนักธรรมชั้นตรีประจำปีการศึกษา 2568 โดยคณะสงฆ์อำเภอลาดยาวสนามหลวงสอบที่วัดศรีสุธรรมาราม มีพระภิกษุสามเณรเข้าสอบความรู้นักธรรมชั้นตรีในนามคณะสงฆ์อำเภอลาดยาวทั้ง 16 ตำบลคณะสงฆ์มีวัดที่ส่งเข้าสอบจำนวน 25 วัด มีพระภิกษุสามเณรเข้าสอบจำนวน 90 รูป ได้แบ่งเป็น 3 ห้อง ห้องละ 20 รูปจำนวน 1 ห้อง ห้องละ 35 รูปจำนวน 3 ห้องจำนวน 2 ห้อง และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการควบคุมห้องสอบห้องละ 3 รูป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้กล่าว ให้โอวาทแก่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบพร้อมกับคณะกรรมการ และกล่าวเปิดการสอบธรรมสนามหลวงนักธรรมชั้นตรีประจำปีพุทธศักราช 2568 ตามเวลาสมควรสืบไปกราบเรียนมาด้วยความเคารพอย่างสูง